แม้ระดับน้ำในพื้นที่ภาคเหนือจะเริ่มลดลง แต่ยังพบข้อมูลที่น่าสนใจจากจิสด้าระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ระบุว่ายังมีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่รวมทั้งสิ้น ห้าล้านหกแสนสองหมื่น ไร่ใน สี่สิบแปด จังหวัดทั่วประเทศค่ะ ซึ่งอีกจังหวัดที่ท่วมซึ่งเป็นอีกจังหวัดนะคะที่ท่วมไปถึงทุ่งรับน้ำคือจังหวัดนครสวรรค์กินพื้นที่กว่า เจ็ดแสน ไร่ค่ะ
ลงแล้วแม่นบ่คะ
พิกัด
ลดลงจักเซนนี่
โอ้ยลดลงหลายครับ เป็นมิตรแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้
แต่ว่าข้าวเราสิได้เกี่ยวบ่คะ น้ำลดลงแบบนี้ล่ะ เป็นตาได้เกี่ยวบ่
มันคิดว่าคือจะบ่ได้เกี่ยวหรอกครับช่วงตัวนี้มันน้ำท่วม บัดนี้มันลดลงมันเริ่มจะเปื่อยนะครับ
ค่ะ คือตอนนี้ข้าวเริ่มเน่าแล้วแม่นบ่คะ
แม่นครับเริ่มเน่าถึงถึงแต่มันน้ำพ่นไปแต่ว่ามันก็เริ่มเปื่อยพอมาถึงแดดมันจะยุบนะครับเขาพวกนี้
ค่ะ ก็คือตายหมดน่ะเนาะ บ่ได้กินเนาะ
ตายครับตายคือเขตช่วงนี้ลงไปนี่ตายหมดโอ้ยหน่อยใจหลายครับ ปุ๋ยกับแพงลงทุนหลายครับปีนี้ตามปกติผมจะลงทุนปีหนึ่งก็หาหกพันค่าปุ๋ยนี่คือทั่วหมดคือหงแต่ว่าปีนี้ต้องเพิ่มเป็นเป็นหมื่นเพราะว่าไอ้ค่าปุ๋ยมันเพิ่มนะนะครับ
อืม
ปุ๋ยสอบหนึ่งพันสี่พันหา
คุณผู้ชมคะชาวบ้านบอกว่าหน่อยใจร้ายค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะจากชาวบ้านหนองยางหนึ่งในอีกหลายร้อยชุมชนที่นาข้าวถูกน้ำท่วมเสียหายแถมยังมีต้นทุนปุ๋ยที่ราคาสูงขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะทำให้ขาดทุนตามๆกันไปค่ะและนี่ก็คือนาข้าวที่ปลูกไว้ ที่ชาวนาเขาปลูกไว้กินตลอดทั้งปีนะคะ